ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การด้วยนะคะ ทอดมันไข่ชะอมทำง่ายค่ะ หลอกให้เด็กๆกินผักได้อีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูก กับข้าวทุกคนในครอบครัวกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ หน้าฝนค่ะ ว้าวยอดชะอมงามมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะของการนะคะชะอมกำเบอร์เริ่มเลยค่ะ10 บาทค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะการจะมาชวนเพื่อนๆทำทอดมันไข่ใส่ชะอม <laughs> นี่เลยค่ะ เดี๋ยวการจะมาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ชะอมค่ะโหยอดแบบว่า เห็นแล้วต้องซื้ออ่ะ10 บาทอย่างใหญ่อ่ะ <laughs> มีชะอม1กรัมนะคะ การจะใช้ชะอม1กรัมเลยวันนี้นะคะ ทอดมันไข่ใช่ไหมคะ ก็จะมีไข่ค่ะ ไข่4ใบนะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ประมาณนิดหน่อยค่ะ ครึ่งช้อนพอนะคะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยจ้า เดี๋ยวการจะทำการเด็ดชะอมก่อนค่ะ ให้เพื่อนเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ เนาะงามแบบได้ใจเลยอ่ะ เห็นแล้วป้าเอากำนี้เลย ป้าก็บอกเอาไปเลยกำใหญ่ๆแบบนั้นแหละ <laughs> ตอนช่วงนี้ผักจะถูกนะคะ แล้วก็งามงามเนาะหน้าฝน รูดไม่ให้หนามทิ่มก็รูดทวนหนามแบบนี้ เก็บให้เสร็จเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะชะอมของการก็เด็ดเอาแต่ยอดเนาะส่วนที่อ่อนๆล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ ทีเนี้ยการจะมาแชร์เทคนิคการทอดชะอมอย่างไร ให้น้ำมันไม่เสียไม่คล้ำไม่ดำไม่ฟองฟอดกันนะคะ นี่การจะใช้ตัวช่วยจ้า อย่างที่การเคยทำไว้หลายคลิปแล้วเนาะการจะใช้ตัวแป้งทอดกรอบค่ะ ใช้ตัวแป้งทอดกรอบเพื่อทำการซับน้ำค่ะ ในตัวของชะอมนะคะ พอเวลาเราทอดเขาจะได้น้ำมันไม่เสียไม่ดำไม่เป็นฟองนะคะ ค่ะใช้เล็กน้อยพอค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะเนาะในส่วนของแป้งทอดกรอบ นี่กระจายเขาให้ทั่วเลยค่ะ ให้ทั่วแบบนี้เลย แล้วพอเวลาทอดนะคะเขาก็จะไม่อมน้ำมัน แล้วก็จะมีความกรอบขึ้นมาด้วยนะคะ กินเล่นกินเพลินเลยค่ะ การเคยทำแล้วการเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิอ่ะอร่อยมากเลยค่ะ ปกติอ่ะก็คือถ้าเกิดไข่ทอดชะอมธรรมดากินกับน้ำพริกกะปิอ่ะก็คือเขาก็เข้ากันอยู่แล้วไง แต่ว่าพอเวลาเรามาทำวิธีนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก <laughs> การชอบไง และการก็ชอบกินชะอมการกินได้หมดอะผัก แล้วการทำแล้วอร่อยดีเอามาแบ่งปันเพื่อนๆ แถมอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาไม่ยุ่งยากไง ง่ายดีด้วย นี่แหละค่ะ การจะคลุกไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนของชะอมจ้ะพักไว้ก่อน มาค่ะ เตรียมกระมังมาค่ะ การจะมาเตรียมในส่วนของไข่กันนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ 4 ใบ 5 ใบแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ของการไข่เบอร์ 3เนาะ พริกแกงค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ ตีเข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำปลานะคะ นิดหน่อยพอค่ะ ในตัวพริกแกงเขามีความเค็มอยู่แล้ว ตีให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พริกแกงกระจายตัวดีแล้วนะคะ ให้นำชะอมอะค่ะ ที่คลุกแป้งอะค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใช้มือกวาดเสียดายเนาะ <laughs> มือต้องล้างทำความสะอาดก่อนทำกับข้าวทุกครั้งนะคะ คลุกเคล้าอีกรอบนึงค่ะ ถ้าเห็นว่าไข่น้อยไปก็สามารถเพิ่มไข่ได้นะคะ การมองดูแล้วว่าไข่ของการน้อยไปการเพิ่มไข่ไปอีก1ฟองค่ะ โอเค ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทอดกันค่ะ ค่ะ เราจะมาทำการทอดกันนะคะ กระทะตั้งไฟค่ะ รอกระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ก็จะให้น้ำมันร้อนในระดับหนึ่งก่อนนะคะ น้ำมันร้อนการจะเบาไฟเหลือไฟกลางนะคะ อย่างที่การบอกนะคะ เขาจะเป็นทอดมัน ถ้าเป็นทอดมันก็จะต้องเป็นชิ้นๆ การจะใช้วิธีการทอดแบบเป็นชิ้นๆนะคะ การไม่ได้ใส่แบบทีเดียวลงไปเลย การไม่ได้เจียวนะ ให้เพื่อนค่ะ ใช้ช้อนค่ะ ตะล่อมตะล่อม ให้ตัวชะอมอะค่ะ เขาอยู่ในโอวาทเรา <laughs> อย่าให้ดื้อ เนี่ยค่ะ ค่อยๆหยอดลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ กระจายกระจายตรงกลางเขาหน่อยนึง หอมมากเลยค่ะ ทั้งกลิ่นพริกแกง กลิ่นตัวชะอมนะคะ ได้ที่เชียวแหละ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะในการทอด ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความพอใจเลยนะคะ การชอบให้กรอบๆเหลืองๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ กรอบเหลืองประมาณนี้ตักขึ้นเลยค่ะ พักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่เลยค่ะ ทอดมันไข่ชะอมของการนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวการทอดต่อให้เสร็จนะคะ ค่ะ นี่นะคะ น้ำมันค่ะ ยังเหลืออยู่แบบนี้นะคะ การทอดหลายรอบ การทอดประมาณ 3-4 รอบนะคะ น้ำมันก็จะออกเป็นสีแบบนี้หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ต่อไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวการก็ทำการโบกมือบายบายค่ะ ไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อีกหนึ่งเมนูลูกกาญชอบนะค่ะ จะทำได้อะค่ะ เฉพาะช่วงนี้แหละค่ะ หน้าฝนค่ะ นี่เลย ลองจับดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ ทอดมันไข่ชะอม ชะอมทอดมันไข่ แล้วแต่จะเรียกขานกันเลยค่ะ ทำง่ายค่ะ หลอกให้เด็กๆกินผักได้อีกแล้วค่ะ ขนาดผักอย่างชะอม ลูกกาญยังกินได้เลยเนาะ <laughs> นี่ ถ้าเกิดเอาชะอมเขียวๆอ่ะ แล้วเอาไปให้เขากินอ่ะ เขาไม่กินแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดเอามาเป็นดัดแปลงในรูปแบบแบบนี้นะคะ ของไข่อะค่ะ ที่เป็นไข่เป็นเศษๆกรอบๆแบบเนี้ย โอ้โห กินข้าวพุงแตกเลยจ้า ค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ ค่ะ ต้อนรับหน้าฝนชะอมงามๆค่ะ จัดไปเลยค่ะกับเมนูนี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กาญทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้ากาญมีอะไรง่ายๆนะคะ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัว รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ